เหมือนเดิมคือเก่า เฮาสิมากินจุกินลาบอยู่ท้ายรถ คาเขียงซี้นเลยพี่น้อง มันจังแซ่บเนาะครับเนาะ กินนำกันเด้อครับเด้อ เอาคาวเดียวสิเบิดละหั่นนี่
โอ้ย บ่เบิดง่าย
เหมือนเดิม เดี๋ยวผู้ใส่อยากลองว่าแซ่บอีหลีบ่ว่าซั่นพี่น้อง พู้น ดึกแล้ว ดึกแล้ว บ่ฟังฟ้าฟังไฟเนาะพี่น้องเนาะ ของดีน้องสาวอุบล เดี๋ยวไป เฮาไป ผู้ใส่ว่าอยากลองกินลาบร้านนี้เบิ่งเป็นแนวใด เดี๋ยวบ่าวมีจัดให้ อันนี้อิหยังล่ะนี่ จุ จุมันงัว บัก ผู้ใส่เอิ้นบักพร้าว
คันบักตาลก็สิบ่แม่นนะ บักตาลมันยำนี่
แกงแจ่ว แกงแจ่วของผมยัดเข้าปาก ของดีพี่น้องผม คันกินได้แบบนี้บอกว่าอยู่ได้อีก 100 ปีบ่มีตาย ผักม้วนลงไป ม้วนเข้าไป บ่ฟ้าว ผู้ใดฟ้าวไปก่อน ผู้ใดฟ้าวไปก่อนกับบ่าวโพธิ์ไซเนาะพี่น้องเนาะ เอาจัดเข้าไป
นี่บ่
เอา ฟ้าว ฟ้าว เดี๋ยวเราสิงเบิ่งเด้น่ะนะ ครับผมดีกว่า ครับผมดีดีนี่คุณพ่อ เอาไปใส่ละอัน พ่อใหญ่อันนั้น เออ พ่อใหญ่อันนี้ อยู่ท้ายรถสีขาวพู้นพี่น้อง พู้น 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 อยู่ตรงต้นตา เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวว่ามีซื้อใหม่เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวซื้อใหม่เบิ่ง พู้น พู้น พี่น้อง <laughs> เออ น่ะ ยิ้มเปื่อยๆ อยู่พู้นพี่น้องผม กับทีมงาน สว ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ลอยไปท้ายรถอีกแล้ว <laughs> ใส่เบิ่ง บ่าวโพธิ์ไซมักมักจุมันงัว เดี๋ยวเบิดทงนี่แน่นอน เอาไปอีกเลย
กินอยู่แล้ว
กินอยู่แล้วล่ะพะนะ อ่ะ
เบิ่งเนี่ยแหละเม็ดดำๆ มัน ข่อยบ่รับประกันเด้อ
มันเป็นหยังเม็ดดำๆ อยู่
เจ็บท้อง
ไปดึงมาเบิดแล้ว เราก็ปากความยากบ่มีพี่น้องผม จัดแจงให้กันแล้ว
นี่นางลูก อ่อนบ่ อ่อนบ่ อ่อนมาลุงเป่าให้เนาะ ลุงเป่าให้
พี่น้องผม ให้หนุ่ม ให้บ่าวโพธิ์ไซกินโชว์ไปเลยมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิกินลาบแซ่บๆ โพธิ์ไซทดลองว่าเป็นหยังลาบแม่กวนจังขายดิบขายดีล่ะกะ มาคุณพ่อมาทางพี่
ไปล่ะ
ฉายาของคุณพ่อ พ่อแย่อันนี้เราต้องมาทางพี่ พี่น้องผม
แน่นี่
เดี๋ยวก็มาพี่น้องผม ทีมงานของเฮา สว ของเฮาบ่มีติด บ่มีขัด บ่มีเคอะ บ่มีเขินพี่น้องผม
เจ้าสิว่าพ่อแย่นี่
ขายตั้งแต่เปิดร้าน ขายให้ลูกค้าขาประจำขาจรที่ย่างตลาดบ่พอ ขายให้พ่อค้าแม่ขายนำกันอีกพี่น้องผม อ่ะ ซอยอีหยังล่ะนี่ ซี้นเต้นตับๆ ซี้นแล้วสดบ่สด บ่าวมีถึงบอกว่าแต่ละเขียงที่บ่าวมีไปซี้นมันเต้นตลอดพี่น้อง
เลยครับ
ลาบครับ ลาบเลียด ลาบเลียดแบบที่นายอันกินนั่น เฮ้ย นายอันบ่กินดิบบ่คู่มื้อนี่ เอาลาบเนี่ยครับ ลาบเนี่ย คันมี 20 บาทก็อยากซื้อ 20 บาทพี่น้องผม เอา เนี่ยเสีย
มี
เนี่ยเสีย อุ้ย เสียก็มีพี่น้อง
นะปะ
อุ้ย ของแท้ว่ะ เดี๋ยว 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 นี่ แท้เด้
ทุกอย่างไปกินสุกนะ มันได้กินดิบมันนะ
สุดจัดพี่น้องผม พูด พูด ซอยเสีย ซี้นเต้นตับตับ ได้ตีไว้มึงกันได้ อย่ามันคือเต้นคือใดครับพี่ เอา
ให้มันเต้น ให้มัน นี่ ตัวเราตีไว้เด้อ
นี่ เต้นโพด เต้นโพด บ่ยอม ไอ้บ่ยอมตุยเย่อีก โพดนะพี่น้อง ผู้สาวยโสเขากินลาบเก่งเด้พี่น้อง ลาบขมต้มแซ่บเขาเจ้ากินได้พี่น้องผม ไทยยโสบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ พูดนะ อ่ะ จุคำใหญ่ๆ เบิ่ง จุลงไปของดีทั้งนั้นล่ะครับ มันงัวเนาะครับเนาะ แต่มันหมูเฮายังจุอยู่ นับภาษาหยังมันงัวเฮาสิจุบ่ได้
บ่แม่นอันนี้ดำๆ มัน
ดำบ่ดำบ่สนดอก โพใส่ว่าท้องใส่ยาง ท้องโพใส่เนาะพี่น้องเนาะ ท้องเหล็กท้องขางอยู่แล้วพี่น้อง สามารถกินเข้าไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าพี่น้องผม แล้วกะคู่มื้อนี่เป็นหยังจังเข้าป่ากับโพใส่บ่ได้พี่น้องครับ พิจารณาเอา แล้วก็บ่ให้ถือพร้าถือมีดพร้อมพี่น้อง
เป็นหยัง
โอ้ย จักเหลียวอยู่ซื่อตาบสวงเสียบ่เป็นสาดเด้พี่น้อง มันสิว่าลิบอาย มันสิว่าเด้ เดี๋ยวนี้ เทคเจอร์ของการกินโพไซว่าต้องมีบักเขือ บักพริก แล้วก็ตอนมันงามๆ แนวนี้ เห็นบ่พี่น้อง นี่ รสสัมผัส รสสัมผัสพี่น้องผม เดี๋ยวลาบมาก่อน ให้โพไซลองลาบสดๆ เฮ็ดใหม่ๆ ของแม่กวน เอาเฮ็ดบ่ทันได้ไปเบิ่งตอนคน บ่เป็นหยัง คนจานหน้าก็ได้ นี่ อ่ะ เอาไปเลยครับ โพไซ ให้โพไซผู้เดียวครับพี่น้องผม
มาแล้ว
อ่ะ ของแท้พี่น้องผม บ่วงพลาสติกลงไปเอาให้โพไซ
ว่า
จัดไป
โอ้ นี่เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นบ่ นั่นล่ะ บ่วง
ได้ ได้ ชิมกัน ชิมกัน
อ่ะ จัดไป
ชิมกัน
เอาอันมันใส่น้ำจังแซ่บ
แม่น ต้องมีมันเนาะครับเนาะ
ชิม ชิม ชิมนี่นี่
ชิมพี่น้องผม เป็นไงครับ รสชาติโอเคเนี่ยบ่ครับ พอกินได้บ่
ขมดี
ขมดี ขนาดแบบว่ามารีวิวบ่ได้มีสคริปต์ บ่ได้ปั้นหน้า บ่ได้ปั้นแต่งเด้อ อันนี้คือฟีลแล้วก็ความรู้สึกเต็มๆ ของเราเอง ซดเข้าไปคำแรก เต็มปากเต็มคำ เราบอกว่าแซ่บ ไป จัดไป เอามาอีกคัน มาอยู่ตลาดคันเดียวกันมันก็ดูน่าเกลียดพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวบ่าวมีบอกว่าต้องบักพริก ปฏิบ่กินนำบันทีว่าอีกล่ะ จริงๆ อิ่มนะ อุ้ยเสีย โอ้ เราซอยว่าหันเราซอยเสียให้เฮาเด้พี่น้อง
เออ นั่นล่ะ
อุ้ยเสียอีก เสียอีก เอานี่เหลียว เสียพี่น้อง
บ่แม่นเสีย
เสีย แล้วก็มีนี่ มีผ้าขี้ริ้ว มีเสีย มีซี้น สด แดงๆ จักหน่อย ว้าว มาพี่น้องผม กับลาบแม่กรกินกันคาตลาดเลย บ่แซ่บให้มันหูไปที่คันสดปานนี้ สดกว่านี้ก็ไปปาดเอาอยู่ขามันเลยพี่น้อง
ตัวนี้เป็นไรเอาอยู่ขวากแล้ว ได้ปะ แล้วเสียมนี่ก่อน เสียม เสียม เสียม
เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งนี่เด้อ พวกไส้ นี่เจ้าลงไปแจ้งที่ <coughs> เจ้าโคเล่นี่ เอ้า ปฏิว่าข่อยบอกสูตรนี้คุณพ่อเราสอนมาเองนี่
บ่
เอาจัดเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เต็มเต็มเลย มา
อ๋อ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งมันสิแซ่บความข่อยว่าบ่
จัดไป
เด็ดบ่ครับ เด็ดเนาะครับเนาะ บ่สิเป็นมันก็ดี นี่ ว่าสิเป็นลาบก็ดี กินคาร้าน กินคาเขียงขนาดนี้บ่แซ่บให้มันฮู้ไป เอาครับ เฮามีแนวร่วมอยู่แล้วพี่น้องผม คันกินอยู่ตลาดมีหมู่มีพวกมันก็แซ่บซั่นตัวพี่น้อง
โพดหลายบ่มีเยอะโพดหลาย โพดหลาย
ป้าซื้อหยัง
ซื้ออันนี้เหรอ <laughs> ทีมงานเฮาพี่น้อง เว้าน่วหัวม่วนกัน บ่เรื่องบ่แจ้นกัน เฮาก็บ่สามารถสิหยอก สิม่วนกันได้เด้ <laughs> เดี๋ยวเกาฮู้พี่น้อง เดี๋ยวเกาฮู้ เดี๋ยวคันบ่ามีบ่มาแล้วก็ลอยไปไต่ห่มซ้ำสาพี่น้องผม แล้วว่ามันจังคล่อง เอาคุณว่าลองลาบแม่กวนเบิ่ง อยู่ติดกัน บอกว่ากินบ่มีเบื่อ กินได้คู่มื้อพร้อม
เมื่อวันอาทิตย์ อาทิตย์
โอ้ย อุ้ย คันแท้ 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 คันแท้
อาทิตย์ว่าหันบ่าวเอ็ดเครียด
บ่าวเอ็ดเครียดวะ
บ่าวมีบ่ไปหา
หนึ่งเขาบ่ทัน หนึ่งเขาบ่สุก แล้วก็ข้าอยู่ป่าไร่ปอบไร่โพงไร่เป่าอยู่
โอ้ย เว้ากันว่าไป
นี่เด็ด
ไป
ของแร่ไอเทม
อันมันเอียงนี่
จัก ข่อยบ่ฮู้ แต่ว่าข่อยคิดว่ามันสิแซ่บ
ไอ้บ้ากันแท้เขามีหยาซั่นดอก มันก็แท้มาโลด
ว้าว
กินทุกอย่างที่ของโลก เรื่องสีป่ะ ถือได้อะ
บ่ขมปานใดเลย
ฮะ
เอาใบไส้บีนั่น
ไม่ก็คุยกันเอาเด้อกับบ่าวขา บ่าวขากับบ่าวขาคุยกันเอาเด้อ
โอ้ย ขอเนี่ยยุบไปเลย
อยากให้ยุบกินเลย ตา ซ้ำร้านเจ้าของ อันนี้เขาเอิ้นผักตวน ตามหลัก พวกนักกินซี้น
บ่เห็น ตาบ่เห็น ตาไม่ดี
เดี๋ยวคุณพ่อเราสิโชว์วิธีการกินมันงัวให้เบิ่ง วิธีการมิกซ์ การผสมผสานของเราอะ ฉีกทุกกฎการกินลาบเราว่า
ให้มันครบทุกส่วน
ให้มันครบทุกส่วนพร้อม พูดนะ
ผักใส่เข้าไป
ผักใส่เข้าไป
อย่าคุย มันบ่
อย่าคุย มันบ่แซ่บ สด
ไงวะ นี่ดังบ่ ดัง ลิ้น ปาก
ดังลิ้นปาก
32 อัน ย่างเลยแม่นบ่
เอาพี่น้องผม เจอกันคลิปหน้า อาทิตย์หน้า คนเริ่มแน่น เริ่มมาคักแล้ว บ่าวมีบอกว่าควรจะซ้ำนี่ มาอาจารย์มาจูน้ำกัน
มา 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 มา
ของแท้ บ่ใส่อีกบ่ ของแท้พี่น้อง
ของแท้ ของแท้ครับ
ของแท้ กับรายการถือกล้องประคองชีวิต โดยบ่าวมี ครับผม ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พอดีพองามพี่น้องผม คิดเบิ่ง 128 กิกเต็มอ้ายะ ดูบ่ดู บ้าบ่บ้า เฮ็ดคลิปมันก็ขนาดนี้แหละพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กินยามใดแซ่บยามนั้น กินคาเขียง กินกลางตลาด เอาโพไซคำสุดท้ายงามๆ โกโก้จักบาทดู คำสุดท้ายใหญ่ๆ จักบาทดู นี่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  เอฟซีอยากเห็นนี่ จุ่มใหญ่ๆ เบิ่งดู นั่นละ ดึกลงมา ดึกลงมา แกงน้ำลาบเข้าไป สดแจ่วลงไป นั่นละ ลาบงัวมันต้องจังซี่พี่น้องผม เอา จัดไป ให้โพไซจัดให้เบิ่งคำสุดท้าย ดอกสุดท้ายพี่น้อง เอามือซ้อนเข้าไป เอามือโคเล่เข้าไป เอามือตัวยุบขึ้นมาพี่น้องผม
อันนี้ซีมนี่ ซีม
คุณพ่อเราถือหอมมา โพไซกินเบิดแล้ว
ฮะ
เอา เราเอาหอมใส่ให้
จะเอามาหน่อยแล้วมา
อ่ะ โพดเหลียพี่น้องเอ้ย อ่ะ ในอันมาบ่ทันดอกพี่น้องคันแนวนี่ ขอบคุณครับผู้สาวพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณโพไซ ขอบคุณพ่อใหญ่ ขอบคุณคุณพ่อ ขอบคุณผู้สาวที่ย่างกาย ขอบคุณอาจารย์ เบิ่งเด้อ ผู้ดีบ่ผู้ดีก็ได้